ขยับมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันแน่ค่ะ ที่หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำโดยนายธนพัฒน์ ณ ระนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเฮ็ดบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายนพดลจอมเพชร นายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ มีทางตุลาการ อัยการทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด ภาคเอกชน และพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และร่วมกันเฮ็ดบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรเพื่อถวายพระกุศล จากนั้นค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนายธนพัฒน์ ณ ระนอง ได้เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์ เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีตุลาการทหารตำรวจอัยการข้าราชการพลเรือน คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด ภาคเอกชน และพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ